Toyota ไมตี้เอ็ก เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นปี38นะครับโปร่งหลัง power โรงงานนะครับ สีสวย 85% นะครับ เห็นได้บางๆอยู่ครับ แอร์เย็นเครื่องเสียงมีฟังนะครับ ภายในแผงประตูสวยๆนะครับ เบาะสวยๆไม่มีขาดนะครับคอนโซลไม่มีแตก พวงมาลัย power นะครับ เข็มไมล์อะไรขึ้นครบนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องก่อนนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ คานหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิมนะครับ ภาษี68นะครับ ล้อกระทะนะครับ ฝาตบ สีสวยนะครับ สีสวยไม่มีผุนะครับ ยางพอใช้ได้ สีหลังคาสวยนะครับ แผงประตูสวยๆ ยางอะไหล่มีครบนะครับ เฟืองท้ายไม่หอนนะครับ เกียร์เกอร์ไม่หอน นะครับ ท้ายสวย ไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุนะครับ มีรูปก่อนใส่แม็กไลเนอร์ให้อยู่นะครับ ไม่มีผุแน่นอน เครื่องแจ๋วๆ ขับทางไกลได้นะครับ แจ๋วแอร์เย็น เพลงมีฟัง ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับ ไว้เข้าไร่เข้าสวนใช้งาน ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ 096-2964547 แฟรงค์ครับ รถอยู่เชียงใหม่ต่างจังหวัด ส่งได้นะครับ มีบริการเก็บปลายทางนะครับ คันนี้ผมตั้งไว้ 78,000 บาทนะครับ ขอบคุณครับ